ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
จันจัน
ขึ้นสะพาน ตอนนี้เราอยู่ที่รีสอร์ทรักแรกพบจ้ะเมื่อคืนคือไปต่อไม่ไหวง่วงมาก มาถึงเพชรบุรีตอนเที่ยงคืนนะคะก็เลยตัดสินใจเข้าพักที่รีสอร์ท เดี๋ยววันนี้เรากินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาเด็กๆเล่นน้ำในรีสอร์ทก่อนก็เที่ยงๆเราค่อยขึ้นพะเนินทุ่งไปชมผีเสื้อที่หมู่บ้านกลาง
โอเค
นะพัตเตอร์อยู่ตรงไหนครับ
ก็จะอยู่ล่าง
โอ้พัตเตอร์อยู่ข้างล่างครับว้าว
ก็จะอยู่ข้างบน
อ๋อพัตเตอร์อยู่ข้างบนแล้ว
พัตเตอร์จะพัตเตอร์จะไปไหนครับ
ก็จะ
อ๋อนี่เป็นโซนใหม่ของเขานี่นาเมื่อก่อนไม่มีโซนนี้เลยพี่ขวดเนาะ อันนี้เป็นโซนพูลวิลล่า
วันนี้เราจะไปไหนครับวันนี้จะไปไหนครับ
ไอ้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 
โอ๊ยทำไมขึ้นมาตรงนี้แล้วหนาว
มาดูนะ เออสนุกไหม ฮะ
คุณเต้แล้วนะเหรอ
พร้อมนะ พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมเนี่ยลงกันแล้ว โอเค จับไว้จับไว้
จับไว้จับไว้
รอพ่อรอพ่ออ่ะ มา พร้อมไหมพร้อมไหม ทำไมพ่อสำลักน้ำวะ
เพื่อนไหนอยากเห็ดน้ำ
ไม่ได้ผมเป็นได้เป็น
ผมน้ำปอมแปมเลย
เก่งมาก
ฟอส เออเป็นไงวะ ไปอีกรอบไปอีกรอบ
สนุกไหมสนุก หลายอึกเลยทีนี้
ขาตีขาไปตีขาไป ตีขาไป ตีขาไป
ตีมาหาเพชรนี่มา
นี่
เออ
กางแขนออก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  กางแขนออก
ตีตีขาตีขา
อ่าอ่า ไปข้างในนี่ไปไปเลยอ่ะว่ายน้ำว่ายน้ำว่าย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 มาหาเบสนี่ว่ายมาหาเบสว่ายมาหาเบสนี่
เก่งมาก
อ่าว่ายว่ายอ่าอ่าเป็นไง ตีขาเลย
น้ำมา
มันปะ มันปะ บรรยายหน่อยเร็วเออ แล้วพอยังลูกมากินเฟรนช์ฟรายก่อนมา
ไปไหนกันเนี่ย
ไปตัดลำมันแล้ว
ไปปลูกมัน
ทำไมขามามาอีกคันทำไมขากลับได้กลับส่งเลง เอ๊ะอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวจะไป ดูผีเสื้อกัน
หัวด่วนนะ ได้เวลาออกจากที่พักค่ะเดี๋ยวเราจะพานะคะคอปเตอร์ของเราไปประจนภัยกับผีเสื้อนะคะที่ พะเนินทุ่งนะคะเราจะขึ้นบ้านกลางกันค่ะไปจ้านี่นี่ดูสัมภาระเรา ล้นเหลือมากค่ะ ไปนั่งหน้าไปก่อนนะคะลูกจะได้ดูทางเนาะไปคุณพ่อขึ้นครับ
อ่าที่นั่งลูกอยู่ไหน
นั่งก่อน
มาอึบหนึ่งสองสาม อ๋อ
เดี๋ยวค่อยถอดครับ โอเคโอเคพ่อถอดให้พ่อถอดให้
พ่อต่อได้พ่อรัดก่อนรัดอันนี้ก่อนรัดเดียวก่อนอ่ะข้างนึงครับ เอาแขนมา
นี่ครับเดินทางพร้อมกับเบบีก็จะรุงรังหน่อยแต่ก็มีความสุขครับ
เอาแขนมาครับ ง่วงเหรอลูก เล่นน้ำเหนื่อย แขนใส่เข้าไป
เตอร์เตอร์ไปไหน ผีเสื้อ
ไปดูผีเสื้อ
แต่ท่าทางดูเหมือนจะง่วงเลยแต่ต้องดึงเวลาไว้นะ ดึงเวลาไว้อย่าเพิ่งให้หลับ
ได้พ่อจัดการให้พ่อจัดการให้เลย พ่อจัดการให้ช้าๆทีละอย่างลูก ทีละอย่างนะครับ
เตอร์เตอร์เยี่ยมเยี่ยมก่อนเร็ว
ผมเยี่ยมให้กล้องหน่อยเร็ว
เยี่ยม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 
ผมเยี่ยมก่อนเร็ว
ตอนนี้ง่วงไม่สายพิธา
เยี่ยมเยี่ยมก่อน
ไม่เยี่ยมไม่เยี่ยมแล้วง่วงมาก
โกโก้
ไป let's go เตอร์ let's go ก่อน
เล่นน้ำเหรอ
เล่นน้ำเสร็จแล้ว bye bye เดี๋ยวเตอร์มาใหม่นะสระว่ายน้ำเดี๋ยวเตอร์มาหาใหม่เราจะไปดูผีเสื้อน้อยก่อนนะดูผีเสื้อเชือกก่อนนะ ไปครับ เดี๋ยวต้องไปแวะทานข้าวเที่ยงตอนนี้ต้องอาศัยว่าต้องเปิดการ์ตูนไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะหลับก่อนจะไม่ได้ดูผีเสื้อเพราะว่าถ้าน้องได้หลับแล้วเนี่ย น้องก็จะหลับ ไปจนถึงสี่โมงเย็นเลยนะคะ ขอบคุณที่พักรักแรกพบที่แก่งกระจานด้วยนะคะที่นี่นะคะเขามีทั้งพูลวิลล่านะคะแล้วก็จะมีทั้งเป็นเอ่อ บ้านหลังใหญ่แล้วก็จะมีห้อง แบบ เอ่อสำหรับนอนสองท่านนะคะแล้วก็จะมีห้องใหญ่ด้วยนะคะก็ ในส่วนของพูลวิลล่าเขาเพิ่งเปิดใหม่เนาะ เมื่อก่อนเรามาไม่มี
ใช่
เผื่อใครอยากมานะคะก็จะเป็นเหมือนรีสอร์ทแรกเลยก่อนที่จะเข้าไปใน อ่า แก่งกระจานนะคะ
เลี้ยวซ้ายใช่ไหม ลืมข่าว
ก็ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากลับบ้านแล้วนะ หิวข้าวมากไว้กินข้าวก่อน
ไอ้ลูก
ปล่อยมันห้องกากาก่อน
ง่วงเหรอ
เจ้านี้จะได้ดูผีเสื้อหรือเปล่านะ
ยังไม่ถึงพะเนินทุ่งเลยนะลูกเดี๋ยวไปดูผีเสื้อก่อน โอเคพักสายตาแป๊บนึงนะบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายเร็ว <laughs> ไม่เอาอะไรแล้ว
ตอนนี้ เจ้าตัวน้อยเราหายไปไหนแล้ว ทำไมเหลือแต่เก้าอี้
ไปนอนแล้ว
บ่ไหวยื้อไม่ไหว ง่วงมากสุดพลัง ป้าพ่อเดี๋ยวขึ้นพะเนินทุ่งก่อนจะลงมาอีก
เปิดเปิดแมปอยู่เปิดแมปอยู่จ้าใจเย็นๆจ้า
ไปค่ะอิ่มแล้วก็เดินทางกันต่อนะคะตอนนี้ก็เอาเบบี ไปนอนอยู่ข้างหลังแล้วจะขึ้นแล้วลูกไม่ต้องนอนก็ได้มามานั่งใกล้กับแม่มา มามาจะขึ้นพะเนินทุ่งแล้วมาเดี๋ยวค่อยนอนทีเดียวมา โอ้ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึง หน้าด่าน ทางขึ้นเขาพะเนินทุ่ง เบบีก็กำลังงองแงงัวเงีย เพราะว่าง่วงนอนชุดๆพอลงไปเคลียร์แล้วนี้เราก็ซื้อบัตรทางช่องพ่อลงไปติดต่อค่ะ เอาเขาอยู่ทางนี้ เจ้าหน้าที่อยู่ทางนี้
เดี๋ยวเราขอจอดรถด้านหน้าก่อนนะครับ
โอเค
อ๋อโอเคค่
ได้ครับ
จะวิ่งอ้อมรถคันนี้ไปจอดข้างหน้า
ะ ครับผม
ครับ
ไป มีเด็กงอแงงอแงหนึ่งคน เออลังนอน นี่คืออาการลังนอนเด้อ <laughs> โอ้มาหาแม่มาหาแม่ง่วงไหลง่วงไหล ง่วงไหลไม่ต้องนอนแล้วไปดูผีเสื้อกันไม่ได้ไม่ดูแม่พาไปดูเสือเสือไปดูเสือโคร่งกับแม่ เสือโคร่งกับแม่นะ ไปดูผีเสื้อเหรอครับ ไปดูผีเสื้อกัน ไปช่วยผีเสื้อเนาะพี่เสือดาวจะกินผีเสื้อเหรอ
ดูตา
เดี๋ยวเตอร์จะไปช่วยเองไป let's go
ไปดูผีเสื้อก่อน โอเค
แม่พาไปนั่งดูผีเสื้อปะ
ดูพี่เลี้ย
ชาวีกับเพมมา
<laughs>
เดี๋ยวเพมเปิดชาวีให้ เดี๋ยวเรียนจะถึงอะ ไปผีเสื้อเต็มเลย โอ้โอ้ ใช่ใช่ผีเสื้อแสดงว่าข้างบนน่าจะเยอะอยู่นะนี่ อุ๊ยระวังนะอย่าบินชนรถนะผีเสื้อ โอ้ยโอ้ยพี่รถขับเบาๆนะ ขับรถกันเบาๆนะเดี๋ยวชนผีเสื้อนะ โอ้รถเต็มเลยมันจะชนโอ้ยพ่อชนพ่อชน โอ้ยระวังระวัง ระวังอย่าบินมาอย่าบินมาอุ้ยชนชน อย่าบินมาอย่าบินมาเดี๋ยวชนรถ อย่าบินมานะเดี๋ยวชนรถนะโอ้ตรงนี้เยอะแยะเลยโอ้โหบินชนรถเลย บอกพ่อสิ ต้องระวังกว่านี้ ใช่เพราะว่าผีเสื้อเยอะ
เยอะ
โอเคครับลูก
ต้องระวังกว่านี้นะเดี๋ยวชนน้อง
ตัวน้องแดดแดดเลยนะน้องแดดเลย
<laughs> ใจเลยนะเห็นไหมน้องกระเด็นเลย
น้อง
น้องกระเด็นเลยเหรอลูก พ่อชนน้องกระเด็นเลยเหรอครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยห้ามขับรถแรงนะ ใครขึ้นมาดูผีเสื้อต้องขับช้าๆนะเดี๋ยวชนน้อง
ชนน้อง
น้องกระเด็นฟิวเลยเห็นไหม แล้วครับ บ้านกลางแคมป์ไม่ต้องขึ้นไปสูงมากนะรถเราก็ไม่ขึ้นสูงมาก อุ้ยไปดูผีเสื้อกันเตอบอกไปดูผีเสื้อกันครับ
ถึงแล้ว
กินแล้ว
เย้ let's go
เยอะ
บอกเพนมารับลูก
เป็นเป็นมามาลำลูก จะมา จะมาจะมา
พ่อเบสจับมาพ่อเบส ทำไมเสื้อมันเป็นอย่างนี้อ่ะเตอร์
จะมาจะมา เดี๋ยวดู มีเจอเต็มหมดเลย
ต้องจับโอ้ผีเสื้ออยู่ตรงนั้นเต็มเลย ยืนยืนยืนรอน้องตรงนั้นเตอร์เตอร์อย่าขึ้นมา เตอร์ถอยไปหาน้อง ห้ามลงน้ำนะน้องยังไม่ไปนะ ทางนี้ทางนี้ ทางนี้
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูผีเสื้ออีกจุดหนึ่งนะครับ
ได้ครับจุดชมผีเสื้อครับ พี่จุน จุนไปมันจะเซลูกเขาเทโค้งนะลูก
ไปเลย
ไปดูผีเสื้อ มีปีกปั๊บปั๊บปั๊บไหนผีเสื้อทำท่าผีเสื้อเตอร์ทำท่าผีเสื้อบอกไปฮอดมองผีเสื้อจังกลางปีกบิน
คือผีเสื้อแสนดีบิน
ไปไปไปตรงผีเสื้อต้องให้ทำท่านี้ให้ได้นะ ท่านี้
มีจิงโจ้ด้วย
มีสิงโตด้วย
มีหนูยักษ์
อยาก
มีแมงมุมยักษ์
แค่มือคอยจับ
ป๊าป๊าเราเล่นเหรอ
โอ้มีปลาทะเลด้วย
มีอะไรนะเราเล่น
มีแม่แม่มดแกแล้ว
อะไรรับ
ยักษ์
ยียับ
อัน ฝน
พ่อห้ามรังแกน้อง
น้องเสียใจ
เดี๋ยวน้องเสียใจ ห้ามทำบอกพ่อไม่ดี
บอกไม่ดี เอาพ่ออย่างยังงานเจอ เดี๋ยวเออสี
หนวดยาว พอไม่พอพูดไม่ได้เริ่มเบาลง หอหีบใส่ผ้า เขายางมาตั้งแต่อันตินบันมองแรกบัตรเด้อ ก็จะปีที่เรามากับพ่อตอนนั้นน่ะสวยมาก ฟองออกมาพอดีอันงามไม้ติดตาทางแล้วเต้า ยุยยุยอมโอ้ผีเสื้อเยอะ เข้าไปบินบินแล้วเข้าไปบินบินเหมือนน้องเลย เข้าไปทางในนู่น อย่าลงน้ำ วิ่งเข้าไปเร็วๆไปจับ
รถ
แล้วเสร็จสิ้นภารกิจการชมผีเสื้อ แต่ภาพนิ่งน้องพัตเตอร์ไม่ค่อยโอเคเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าง่วงนอนมาก เมษาน่าจะ หนาแน่นกว่านี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้มารอมาเมษาอีกทีหนึ่งนะคะรับรองว่าถ่ายภาพออกมาจึ้งแน่นอน ไปกลับบ้านกัน บ๊ายบาย ผีเสื้อแล้วมาเจอกันใหม่